มันไม่มีเหตุผลคนใดเลยที่บอกว่าจะปฏิวัติ ไอ้พวกที่บอกว่าจะปฏิวัติปฏิวัติก็วันวันในสมองมันไล่คุณทักษิณไล่คุณอุ๊งอิ๊งไล่พรรคเพื่อไทยมันก็คิดอย่างเดียวเมื่อไหร่ ทหารจะออกมาปฏิวัติสักทีวะเมื่อไหร่ทหารจะมายึดอำนาจสักทีวะ กูจะได้สะใจไอ้พวกบ้าพวกไร้เหตุผลไม่ได้มีน้ำหนักไม่มี อะไรที่มันรองรับเลยผมว่าไอ้พวกนี้เนี่ยนอกจากผมว่าอาจจะหนึ่ง พวกละเมอ พวกฝันกลางวัน พวกเจียป้าบอเสือ กินอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่รู้จะทำอะไรรู้สึกท้องเฟ้อเลอเหม็นเปรี้ยวก็ละเมอไปว่าทหารที่นั่นที่นี่จะปฏิวัติ มันไม่ถึงขั้นที่จะปฏิวัติแต่ขณะนี้พรรคเพื่อไทยคุณอุ๊งอิ๊งนายกรัฐมนตรีเขาทำอะไรชนิดที่บ้านเมืองปั่นป่วนหรือยัง มันยังไม่มีแล้วก็คุณสังเกตดูคนที่มาชุมนุมกันเนี่ย มันก็ไม่ได้มีกี่คนเลยเนี่ยคุณก็เห็นกันอยู่ แหมไม่อยากจะบอกว่านับหัวนับตัวกันได้ เพราะฉะนั้นประเด็นเนี้ย จบ เอาละ เรามามองกันว่าการที่จะไปหรือไม่ไปเนี่ยมันมีเหตุปัจจัยอะไรหรือเปล่า ต้องยอมรับก่อนว่าสถานการณ์ขณะนี้มันลุมเร้าชนิดที่ว่าโอ้โห บ้านเมืองมันสับสนโอลหม่านชุมนุมประท้วง ชัตดาวน์ประเทศอะไรกันถึงขนาดนั้นหรือเปล่า มันมีคนออกมาเยอะแยะเหมือนกับสมัยก่อนถึงขนาดว่าเฮ้ย บ้านเมืองมันเกิด ความไม่สงบเกิดความไม่เรียบร้อยชนิดที่จะต้องยึดอำนาจหรือเปล่า มันไม่มีทางเลย เพราะฉะนั้นไอ้ใครที่บอกว่าจะยึดอำนาจยึดอำนาจเนี่ย ไปเอาอะไรมาพูด มึงคิดเองคิดแบบบ้าๆบอๆโดยไม่มีเหตุผลอยู่ๆทหารจะยก กองกำลังขึ้นมาแล้วก็มายึดอำนาจ นั่นหมายความว่าบ้านเมืองเนี่ยมันแบบ failed state ชนิดที่มันไม่สามารถจะปกครองกันได้แล้ว บ้านเมืองสับสนโอลหม่านสับสนวุ่นวาย ประชาชนเกิดความละสัมละสายไม่มีความสงบไม่มีความมั่นคงในชีวิตและทรัพย์สิน เหมือนที่เกิดมาในอดีตเนี่ย เรียกง่ายๆวันๆเอาแต่ประท้วงเดือนเดือนหนึ่งเอาแต่ประท้วงชุมนุมประท้วงกันอยู่ครึ่งปีค่อนปีอย่างนั้นแหละ เอาละ ไอ้อย่างเนี้ยมันมีเหตุผลที่พอจะบอกได้ว่าจะยึดอำนาจ เอาแล้วตอนเนี้ย มันมีอะไรถึงขนาดนั้นหรือเปล่า ไม่มีเลย นะฮะ มันยังไม่มีถึงขนาดนั้นชนิดว่าเฮ้ยจะต้องมายึดอำนาจกัน แล้วใครขืนมายึดอำนาจในสถานการณ์ขนาดนี้เนี่ย คุณจะอ้างเหตุผลอะไร มันไม่มีเหตุผลนะ ก็ รัฐบาลเข้ามาด้วยระบบอะมาด้วยระบอบก็แปลว่าพรรคเพื่อไทยและทุกพรรคการเมืองที่อยู่ในสภาเนี่ยเข้ามาจากการเลือกตั้ง แล้วก็โหวตให้คุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายกรัฐมนตรี เข้ามายังไงอ่ะเข้ามาโดยปืนหรือเปล่า มาโดยอาวุธมาโดยรถถังหรือเปล่าเปล่าเลยแล้วรถถังปืนอาวุธกองทัพมันจะมาได้ยังไงอ่ะ เขามาโดยสภาซึ่งเป็นเสียงส่วนใหญ่ของพี่น้องประชาชนให้พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำแล้วเขาก็เอาคุณอุ๊งอิ๊งมาเป็นนายกรัฐมนตรี มันไม่มีเหตุผลกลใดเลยที่บอกว่าจะปฏิวัติไอ้พวกที่บอกว่าจะปฏิวัติปฏิวัติก็วันวันในสมองมันไล่คุณทักษิณไล่คุณอุ๊งอิ๊งไล่พรรคเพื่อไทยมันก็คิดอย่างเดียวเมื่อไหร่ ทหารจะออกมาปฏิวัติสักทีวะเมื่อไหร่ทหารจะมายึดอำนาจสักทีวะ กูจะได้สะใจไอ้พวกบ้าพวกไร้เหตุผลไม่ได้มีน้ำหนักไม่มี อะไรที่มันรองรับเลยผมว่าไอ้พวกนี้เนี่ยนอกจากผมว่าอาจจะหนึ่ง พวกละเมอ พวกฝันกลางวัน พวกเจียป้าบอเสือ กินอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่รู้จะทำอะไรรู้สึกท้องเฟ้อเลอเหม็นเปรี้ยวก็ละเมอไปว่าทหารที่นั่นที่นี่จะปฏิวัติ มันไม่ถึงขั้นที่จะปฏิวัติแต่ขณะนี้พรรคเพื่อไทยคุณอุ๊งอิ๊งนายกรัฐมนตรีเขาทำอะไรชนิดที่บ้านเมืองปั่นป่วนหรือยัง มันยังไม่มีแล้วก็คุณสังเกตดูคนที่มาชุมนุมกันเนี่ย มันก็ไม่ได้มีกี่คนเลยเนี่ยคุณก็เห็นกันอยู่ แหมไม่อยากจะบอกว่านับหัวนับตัวกันได้ เพราะฉะนั้นประเด็นเนี้ย จบ ไม่ต้องเอามาพูดกันอีกว่าจะยึดอำนาจปฏิวัติรัฐประหาร ผมฟันธงการันตีเลยว่าภายใน2 ปีนี้ยังไงยังไงก็ไม่เกิด ปล่อยให้พวกนี้ลงแดงตายไปก็แล้วกันมาดูต่อไปว่าแล้วเขาถึงขั้นจะยุบสภาไหม มองดูแล้วมันจะไปยุบได้ยังไงอ่ะ การที่จะยุบสภานั่นแปลว่ามันต้องเกิดเหตุขัดแย้งกันทางการเมืองเนี่ยระหว่างฝ่ายนิติบัญญัติกับฝ่ายบริหารเนี่ยชนิดที่ว่ารุนแรงอ่ะ เสนอกฎหมายอะไรก็ไม่ผ่านหรือมีปัญหากัน เรียกง่ายๆว่าหรือเสียงที่มันปริมกันอะไรในทำนองนี้ และในขณะเดียวกันเวลาเขาจะยุบสภาเนี่ย มันต้องอยู่ในสถานการณ์ที่รัฐบาลเนี่ยเป็นต่อ ถ้ามันเป็นต่อทางการเมืองแล้วยุบสภาตุ้ม เลือกตั้งมา รัฐบาลก็มีเสียงข้างมาก ไอ้อย่างนี้เขามักจะทำกัน แต่ถ้ายุบสภาในสถานการณ์ที่เสียงของรัฐบาลเนี่ยยังไม่แน่ใจเนี่ย แล้วก็ตอนนี้โครงการนโยบายต่างๆของพรรคเพื่อไทยที่เสนอมาเพิ่งจะออกมาเพียงเรื่องสองเรื่องสามเรื่องอะไรเท่านั้นเองมันยังไม่มีอะไรโดนใจกระแทกใจชนิดที่ว่าโอ้ได้เสียงเป็นกอบเป็นกำเพราะฉะนั้นประเด็นที่บอกว่าจะยุบสภาเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีแล้วผมก็ confirm นะ จากประสบการณ์ทางการเมืองเนี่ยคงไม่มีใครโง่ยุบสภาในขณะที่ยังไม่แน่ใจต่อเสียงที่จะเลือกตั้งของตัวเอง ประเด็นนี้ผมว่าก็จบไปได้ ประเด็นต่อมาที่มาดูว่าอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยขืนให้อภิปรายไปเฮ้ย แล้วมันอาจจะถูกโหวตไม่ไว้วางใจนายกอุ๊งอิ๊งอาจจะกระเด็นนะถ้าเขาประเมินว่าเสียงมันจะเป็นอย่างนั้นแล้วคนจะไม่โหวตให้เนี่ย ผมว่าเป็นไปได้ที่เขาอาจจะยุบสภา แต่ประเมินดูแล้วตอนนี้อ้าว มีใครบ้างที่จะไม่โหวตให้ ก็เสียง300กว่าเสียงยังแน่นปึกเลยอะ แข็งโป๊กอะขนาดเป็นผู้หญิงนะเสียงยังแข็งโป๊กขนาดนี้ แล้วมันมีเหตุผลอะไรอะ ที่จะไม่แน่ใจหรือไม่มั่นใจในเสียงของพรรคร่วม ทุกพรรคการเมืองนี่ไม่มีแตกกระสานซ่านเซ็นแน่นอนเอาใครจะแตกออกไปไหนมีใครบ้างที่จะไม่ไว้วางใจนายก ถ้าคุณแอะขึ้นมาหรือแสดงท่าทีว่าจะไม่ไว้วางใจในการโหวตนายกผมว่าเผลอๆกระเด็นไปก่อน คุณไปถามคุณอนุทินเขาบอกว่าทั้งหมด100เต็มร้อยแล้วไปถามพรรคร่วมทุกพรรคมีพรรคไหนบ้างบอกว่าที่จะไม่โหวตไว้วางใจนายกรัฐมนตรี ไม่มีเลย ก็มันเมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่จะทำให้นายกกระเด็นเนี่ย ไม่มีทางเป็นไปได้แน่นอน อย่างเก่งก็เป็นมหกรรมในการแสดงโชว์ของฝ่ายค้านเท่านั้นเอง ว่าแหมได้ทำหน้าที่แล้วพูดแล้วอ่าน iPad แล้วนะฮะแสดงแล้วตามหน้าที่ของการเป็นฝ่ายค้านแต่ พอถึงเวลาโหวต ยังไงยังไงฝ่ายค้านก็แพ้อยู่แง่เสียงยังไงฝ่ายรัฐบาลก็ยังปึกได้รับความไว้วางใจ ก็เพียงแต่ให้ฝ่ายค้านทำหน้าที่ไปเท่านั้นเองใครที่คาดหวังว่าโอ้โหฝ่ายค้านแสดงบทบาทของการไม่ไว้วางใจแล้วมันจะทำให้เกิดสถานการณ์ทั้งภายในและภายนอกไม่มี เป็นมหกรรมปาหีเท่านั้นเองไม่มีอะไรที่จะสะกิดผิวรัฐบาลหรือนายกรัฐมนตรีได้ ก็เพราะฉะนั้นประเด็นตรงนี้มองแล้วก็ให้ฝ่ายค้านเขา เอา iPad มาแสดงเล่นนะก็ให้ฝ่ายค้านเขาใช้เวทีของสภาทำบทบาททำหน้าที่ตามสมัยประชุมหน่อยไม่มีอะไรตื่นเต้นตื่นตระหนกตกใจทำให้พี่น้องประชาชนต้องมานั่งดูว่าโอ้โหข้อมูลนั้นข้อมูลนี้มันสะใจแต่ละคนอภิปรายดีผมว่าคนเขาเห็นบทบาทหน้าที่มา 2-3 ครั้งแล้ว ธรรมดาธรรมดาเผลอๆไปดูซีรีส์ไปดูอะไรยังอาจจะสนุกและก็มันกว่าเอาละประเด็นนี้ก็ผ่านไป